สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวตอนบ่ายวันนี้พามาอัปเดตในส่วนของสถานการณ์ฝนนะครับ ก็ มีหลายพื้นที่นะครับ เริ่มที่จะมีการก่อตัวของฝนในบ่ายนี้นะบ่ายถึงค่ำนี้นะครับ ก็ ช่วง วันนี้หลาย ๆ พื้นที่จะสังเกตว่าแสงแดดค่อนข้างจะจ้านะครับ ก็คือมีปริมาณแสงแดดเยอะ แล้วก็ ช่วง วันนี้น่าจะบ่ายถึงค่ำก็จะเริ่มมีฝนวันนี้มาช้ากว่าปกตินิดนึงนะครับ ในส่วนของกลุ่มฝนนะครับ เพราะว่ากลุ่มเมฆก็ถ้าดูจาก ภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ จากข้อมูลของ กรมอุตุนิยมวิทยาที่เผยแพร่ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ ก็จะเห็นว่าช่วงแรกก็จะมีกลุ่มเมฆ มีกลุ่มเมฆน้อยนะครับ หลังจากนั้นก็เริ่มที่จะก่อตัวเป็นกลุ่มเมฆฝนเยอะนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็มีกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่ที่กำลังจะเข้าสู่ในส่วนของ จังหวัดภาคใต้ตอนบนอยู่ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปไล่ดูเรดาร์นะครับ แต่วันนี้อากาศค่อนข้างจะร้อนนะครับท่านผู้ชม แล้วก็หลาย ๆ พื้นที่ก็แดดจ้ามากเลยรับแสงแดดกันเต็ม ๆ นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงบ่ายนะครับ เดี๋ยวไป ไล่ดูนะครับว่ามีกลุ่มฝนเกิดขึ้นที่ไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวพาไปไล่ดูเรดาร์กลุ่มฝนนะครับ เดี๋ยวพาไปไล่ดูเรดาร์กลุ่มฝน ดูเรดาร์แรกนะครับ อยู่เรดาร์ของ ลำพูนนะครับ ก็จะเห็นกลุ่มฝนที่กำลังก่อตัวขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับแถวแม่เสลียงนะแม่เสลียงแม่ฮ่องสอนนะครับ ตอนนี้กำลังก่อตัวขึ้นตรงนี้นะครับ ที่แม่เสลียงแม่ฮ่องสอน แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งอยู่แถวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เมืองเชียงใหม่นะครับ เชียงใหม่นี่ตอนนี้ฝนน่าจะตกเกือบทั้งอำเภอนะครับอำเภอเมืองนะครับ แล้วก็รอยต่ออำเภอเมืองนะครับ แล้วก็หางดงเชียงใหม่นะครับ เมืองหางดง แล้วก็ แม่ริมนะครับ สันทรายนะครับ โซนนี้นะครับก็มีกลุ่มฝนที่กำลังก่อตัวขึ้นในส่วนของเชียงใหม่นะครับ จังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งอยู่ที่สามเงาจังหวัดตากนะครับ ในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ แล้วก็อมก๋อยเชียงใหม่นะครับ สามเงาตากนะครับ แล้วก็ดอยเต่าเชียงใหม่นะครับ มีบางพื้นที่นะครับที่มีฝนนะครับ นี่คือกลุ่มฝนที่เรดาร์ที่จังหวัดลำพูนจับได้นะครับ ก็เป็นภาพรวมของกลุ่มฝนที่กำลังค่อยๆก่อตัวขึ้นนะครับ ช่วงค่ำกว่านี้น่าจะมีเยอะกว่านี้นะครับ ตอนนี้เริ่มก่อตัวขึ้นนะครับ ไปดูในส่วนของกลุ่มฝนโซนอีสานบ้างครับ อีสานก็มาตามนัดเหมือนเดิมครับ ก็คืออยู่โซนเดิมแล้วกำลังจะวิ่งมาในด้านนี้นะครับ ก็จะพบในส่วนของนี่นะครับ แถวท่าลี่เลยนะครับ เมืองเลยนะครับอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับ แถวหล่มเก่าเพชรบูรณ์นะครับ แถวเขาค้อเพชรบูรณ์นะครับ หนองไผ่เพชรบูรณ์ ชมแดนเพชรบูรณ์นะครับ บึงสามพันเพชรบูรณ์ แล้วก็หนองบัวแดงชัยภูมินะครับ ภูผาม่านชัยภูมิ ภูกระดุงเลยนะครับโซนนี้นะครับก็เป็นกลุ่มฝนที่กำลังก่อเริ่มก่อตัวนะครับกำลังทยอยก่อตัวขึ้นโซนนี้นะครับแถวอีสานนี่นะแล้วก็ทิศทางน่าจะมาด้านตะวันออกนะครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งอยู่แถวน้ำอูมนี่นะครับเขื่อนน้ำอูมแล้วก็พนานิคมสกลนครนะครับแล้วก็กุสุมานครพนมนะครับแล้วก็ปลาบากนครพนมนะครับที่พบกลุ่มฝนในขณะนี้นะครับนี่คือเรดาร์ที่ขอนแก่นนะครับที่จับฝนได้ล่าได้ล่าสุดนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูสอดคล้องกับเรดาร์สกลนะครับที่มีกลุ่มฝนอยู่ตรงนี้นะครับพนานิคมแล้วก็กุสุมานนะครับ แล้วก็ปลาบากนะครับก็จะจับฝนได้เช่นเดียวกันนะครับในส่วนของเรดาร์ที่ สกลนครนะครับไปดูฝนฝั่งอีสานตะวันออกบ้างนะครับก็ยังไม่เจอฝนนะครับเรดาร์สกลอุบลราชธานียังไม่เจอกลุ่มฝนนะครับ ไปดูชัยนาทนะครับชัยนาทก็จะพบกลุ่มฝนเกิดขึ้นหลายกลุ่มนะครับก็ไล่มาตั้งแต่โซนนี้นะครับอยู่แถวนี้นะครับอุ้มผางตากบางส่วนนะครับ อุ้มผางตากบางจุดนะครับแล้วก็บ้านไร่อุทัยธานีบางจุดนะครับแล้วก็ลานสักอุทัยธานีบางจุดนะครับแม่วงนครสวรรค์บางจุดนะครับแล้วก็ ขานุวรลักษบุรีกำแพงเพชรบางจุดนะครับ แล้วก็ไซโยกบางจุดนะครับ สวนพึ่งบางจุดแล้วก็เมืองกาญจนบุรีบางจุดนะครับ แล้วก็ในส่วนของหนองไผ่เพชรบูรณ์บางจุดนะครับหนองบัวนครสวรรค์นะครับแล้วก็ท่าตะโกนครสวรรค์นะครับ หล่มเก่าเพชรบูรณ์นะครับก็เป็นกลุ่มฝนที่ เรดาร์ที่ในส่วนของ เรดาร์ของชัยนาทจับได้นะครับก็นี่คือเป็นกลุ่มฝนในกลุ่มของภาคกลางนะครับไปดูในกลุ่มฝนภาคใต้ลงไปนะครับ ดูของเรดาร์ของ สมุทรสงครามนะครับก็จะพบอยู่ท่าตะเกียบฉะเชิงเทรานะครับ กบินบุรีปราจีนบุรีนะครับแล้วก็โซนนี้นะครับ ศรีสวัสดิ์กาญจนบุรีด่านช้างสุพรรณหนองปลือกาญจนบุรีนะครับด่านช้าง บ่อพลอยนะครับท่าม่วงนะครับมะขามเตี้ยด่านมะขามเตี้ยกาญจนบุรีนะครับก็เป็นกลุ่มฝนที่กระจายนะครับที่ไม่ใช่ไม่ใช่กลุ่มใหญ่นะครับก็กำลังก่อตัวนะครับช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับช่วงค่ำน่าจะก่อตัวเป็นกลุ่มฝนที่มีขนาดใหญ่มากขึ้นนะครับ ไปดูที่หัวหินนี่นี่คือกลุ่มฝนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่เรดาร์หัวหินจับได้กำลังเข้าสู่ ในส่วนของกรุงเทพและปริมณฑลนะครับตรงนี้น่าจะมีกลุ่มฝนมีฝนนะครับในช่วงนี้นะครับในส่วนของ ที่เรดาร์หัวหินจับได้ตอนนี้นะครับ ไปดูชุมพรนะครับชุมพรก็มีกลุ่มฝนนะครับนี่นะครับ กลุ่มฝนอยู่แถว ตรงนี้บ้านตาขุนสุราษฎร์ธานีนะครับฝนค่อนข้างจะแรงนะครับแล้วก็ท่าช้าง พนมนะครับสุราษฎร์นะครับแล้วก็มีกระจายอยู่แถวสุราษฎร์โซนนี้นะครับกาญจนดิษฐ์บ้านนาสารแถวนี้นะครับก็เป็นกลุ่มฝนที่อยู่แถวสุราษฎร์ธานีที่เรดาร์ชุมพรจับได้นะครับ ในส่วนของภาคใต้นะครับ ไปดูภูเก็ตนะครับที่ภูเก็ตก็พบกลุ่มฝนจำนวนมากนะครับอยู่แถวตรังนะครับแถวโซนนี้นะครับ ค่อนข้างจะกระจายตัวดีในส่วนของด้าน ตะวันตก ของภาคใต้นะครับด้านฝั่งอันดามันนะครับฝั่งทะเลอันดามันก็จะมีกลุ่มฝนเยอะนะครับ ที่เรดาร์ในส่วนของภูเก็ตจับได้ไปดูเรดาร์สทิงพระนะครับเนี่ยครับจะเห็นกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากครับอยู่ฝั่งตะวัน ตกนะครับฝั่งทะเลฝั่งอันดามันนะครับเนี่ยนะครับมีพุนพินสุราษฎร์กาญจนดิษฐ์ บ้านนาเดิมเคียนซ่าพระแสงนะครับโซนนี้แล้วก็เหนือคลองเขาพนมกระบี่เหนือคลองกระบี่ คลองท่อมกระบี่นะครับแล้วก็วังวิเศษตรัง ย่านตาขาวตรังนะครับปะเหลียนตัง มะนังสตูลนะครับคอนกาหลงสตูล ท่าแพสตูลนะครับแล้วก็สะเดาสงขลา นาทวีสงขลานะครับ แล้วก็สะบ้าย้อยสงขลา ก็เป็นกลุ่มฝนที่จับได้ในเวลานี้นะครับ ก็ก็จะเห็นว่าเป็นกลุ่ม กลุ่มฝน ค่อนข้างจะเป็นกลุ่มใหญ่นะครับในส่วนของภาคใต้นะครับที่เรดาร์จับได้ในขณะนี้แล้วก็แถวนี้นะครับแถวภาคใต้นะครับแถวทานโตยะราบันนังสตาทานโตเบตง สะบ้าย้อยนาทวีนะครับสะเดา แถวนี้นะครับก็เป็นที่กลุ่มฝนแล้วก็มีหลายๆส่วนที่กระจายอยู่แถวนราธิวาสนะครับก็เป็นกลุ่มที่กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าจะเกิดฝนเยอะพอดีนะครับในช่วงนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับคือนี่คือกลุ่มฝนที่กำลังก่อตัวขึ้นนะครับนี่ดูทิศทางนะครับก็จะเริ่มโตขึ้นก่อตัวขึ้นเรื่อยๆนะครับมาทิศทางด้านนี้นะครับสำหรับกลุ่มฝนใน ช่วงช่วง บ่ายถึงค่ำวันนี้นะครับน่าจะมีการก่อตัวขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ นี่จังหวัด ดูลักษณะทิศทางของฝนนะครับให้ให้ดูนะครับก็มีกลุ่มฝนที่มีลักษณะการเคลื่อนที่นะครับ ในหลายๆพื้นที่นะครับ ดูกลุ่มฝนตรงนี้บ้างนะครับดูทิศทางนะครับเคลื่อนที่จากตะวันออกมาตะวันตกนะครับก็ ก็มีมาเติมเรื่อยๆนะครับในส่วนของภาคใต้นะครับก็น่าจะเป็นกลุ่มฝนที่กลุ่มใหญ่นะครับนี่ของภูเก็ตก็เช่นกันนะครับเรดาร์ภูเก็ตจับได้นะครับ จะเป็นการลักษณะเคลื่อนที่ของกลุ่มฝนในช่วงบ่ายวันนี้นะครับบ่ายถึงค่ำวันนี้นะครับก็มีการกระจายตัวดีแล้วก็น่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่กลุ่มฝนที่หัวหินนะครับก็เข้าปกคลุมกรุงเทพและปริมณฑลตรงนี้นะครับโซนนี้นะครับน่าจะมีฝนในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน เรดาร์สมุทรสงครามนะครับก็เป็นการกระจายของกลุ่มฝนเช่นกันนะครับ ก็ลำพูนครับดูทิศทางของฝนนะครับก็เคลื่อนที่ ไปด้านตะวันออกเช่นกันแล้วก็ น่าจะเริ่มมีปริมาณมากขึ้นในช่วงค่ำนะครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตนะครับที่มาอัปเดตข้อมูลให้ทุกท่านได้รับชมข้อมูลช่วงบ่ายนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ